สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของบ้านไร่ไอดินจังหวัดนครราชสีมานะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการติดตั้งไม้ระแนงรั้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูขั้นตอนและวิธีการทำนะครับ ผมก็ได้ให้ช่างนะครับ เป็นผู้ดำเนินการให้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าที่แรกคิดว่าจะทำเอง แต่ดูแล้วมันหนักไปนะครับ ก็เลยให้ผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะครับ ซึ่งเป็นช่างแถวๆบ้านนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นการนำหินเจียนะครับ มาเจาะเสาปูนนะครับ เพื่อที่จะเห็นเหล็กข้างในนะครับ เพื่อที่จะได้นำโครงเหล็กนะครับ เข้าไปเชื่อมให้ยึดติดมั่นคงถาวรนะครับ ผมยืนดูช่างทำแล้ว มันเป็นงานที่ยากพอสมควรนะครับ เพราะว่าการเจาะเสาปูนนั้น มันเป็นปูนซีเมนต์นะครับ มันค่อนข้างแข็งแล้วก็หนานะครับ กว่าจะเห็นเหล็กนะครับเมื่อช่างเจาะเสาปูนได้ตามแบบแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการนำสว่านนะครับ มาสกัดปูนออกนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นเหล็กเส้นข้างในนะครับ ที่เป็นเหล็กโครงสร้างของเสาปูนนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ช่างที่ใช้สว่านสกัดออกนะครับ เขาก็จะใช้เป็นระบบกระแทกนะครับ ก็นี่นะครับ เมื่อสกัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ช่างก็จะนำนะครับเหล็ก ที่ใช้เป็นโครงเพื่อที่จะยิงไม้ระแนงนะครับ เข้าไปเชื่อมกับตัวเสานะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ทางช่างก็ได้ทำการติดตั้งโครงเหล็กแล้วก็ยิงไม้ระแนงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอยแผลที่เป็นรอยสกัดออก ช่างก็จะใช้ปูนซีเมนต์นะครับ มาโป๊ะโป๊ะอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เก็บงานให้เรียบนะครับ นะครับ ผมจะพาเดินดูเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นแผ่นปูนใหญ่ๆ ผมก็จะเอาไว้ติดป้ายชื่อของสวนนะครับผม ครับมาดูด้านนี้นะครับ จะเป็นประตูเปิดเข้าออกนะครับ เป็นประตูเล็กนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูด้านในนะครับ ด้านในก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเห็นโครงเหล็กนะครับ แล้วก็ ยิงไม้ระแนงด้านนอกนะครับ รั้วผมจะใช้เป็นรั้วสีขาวนะครับ เดี๋ยวจะมา ทาสีขาวตรง กำแพงอีกทีหนึ่งนะครับ จะให้เป็นสีขาวทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตความคืบหน้าในการทำรั้วให้เพื่อนๆรับชมอีกเรื่อยๆนะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องของบ้านไร่ไอดินจังหวัดนครราชสีมาทุกท่านนะครับ